เป็นคลิปที่สามของการดำน้ำมื้อนี้ กะสิพาพี่น้องมาดำน้ำยิงปลากลางคืนคือเก่าบรรยากาศหนาวๆคือเก่าพี่น้อง ก็มาลุ้นมาติดตามกันเบิ่งว่ามื้อนี้ พานดิ่งสิพ้อโตสิมาน สิพอได้อยู่ได้กินบ่พี่น้อง ก็มาลุ้นมาติดตามชมกันเบิ่งกับผาใต้น้ำเฮา เดี๋ยวพานดิ่งจะพาพี่น้องลงนู่นเลยเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ เลิกเติบแล้วเจ็ดแปดโมงแล้ว หนึ่งทุ่มกว่าแล้ว อ่ะพอกันในใต้น้ำเลยพี่น้อง อ่ะเลยกันได้พี่น้อง น้ำจากคุณ บ่ใส่ขึ้นมือไหนวะนี่ จับเอาพี่น้อง ปลาสกางเนื้อปลากระ ตัวแรกแหกมัน จับไปเลี้ยงพี่น้องปลาเสือ เอาไปเลี้ยงเป็นปลาสวยงามพี่น้อง เขาสิบ่ยิงไว้เนาะ เขาสิจับไปเลี้ยงเป็น เบรกนี่ เฮ้ยยิงไหนพี่น้อง ตัวแรกปลาเปลี่ยนพี่น้อง อยู่ห่างกันไหนครับอยู่ห่างกันไหนเดี๋ยวอาจจะหอยเอา มันกระโตกมาใหญ่ไปไหน ก็พอดีพอปีพอแจวพี่น้องเอ้ย โอ้ย จับเอาพี่น้อง เอาพี่น้อง โอ้ย มาเพียมาเพีย นี่นี่ยับไปเผานะ พอจะได้พี่น้องเอ้ย พอเพียพอเพีย โอ้ย โอ้ย ยิงแกมันข้าไหวดิพี่น้องเอ้ย เฮ้ยสลองยิงเลย โอ้ย อะไรพี่น้อง ปลานุเขา สอยนุเขา โอ้ย เอาพี่น้องได้กลับมาได้พี่น้องหนาวหลาย ป้าก็บ่พอ ถือว่า ยอดร่วมเฮาได้นี่เนาะพี่น้องเนาะ ปลาเพียตัวหนึ่ง ปลาเพียตัวหนึ่งแล้วก็ ปลาเปลี่ยนสองเตือนนั่นก็ปลาเด็กปลาหน่อยพี่น้อง โอ้แต่ว่าอากาศหนาวหลาย ผ่านดิ่งก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้องพอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ กับคลิปใต้น้ำของเรา ก็อย่าลืมฝากช่องนี้ด้วยพี่น้องไทยอีสานบ้านเฮา ทางแฟนเพจ Facebook กับไทยอีสานบ้านเฮา มาพบมาพ้อกับพานดิ่งได้ไหมในโอกาสหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง